ต้มน้ำอะไรนะ <laughs> ไตปลาค่ะ เราจะไม่ตักอะไรออกทั้งนั้น ใบมะกรูด ตะไคร้ เสียดายของ ปลาทู หน่อไม้ ฟักทองลูกเล็กใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะ <laughs> เหลือก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร นี่ลูกเชฟอาทิตย์แอบซื้อมันมาให้ลูกหนึ่ง ให้ใส่ไปด้วย <laughs> ยังแอบเป็นฝรั่งอยู่นะ <laughs> โอเค ใส่ก็ใส่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เต็มหม้อเลย <laughs> อย่างละ 10 บาท 20 บาท <laughs> ปลาทูสี่ตัว น้ำอะไรนะ ไตปลาขวดหนึ่ง 20 บาท ชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ครึ่งวัน อร่อยมากเลยค่ะ หวาน หวานผัก โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนเหลือนิดๆ หน่อย เดี๋ยวจะกิน อร่อยอร่อย กินได้อีกหลายมื้อ <laughs> สวัสดีค่ะ สำหรับกลางวันนี้ค่ะ แกงไตปลาค่ะ สวัสดีค่ะ